สวัสดีครับแฟนๆช่องอยู่กับยะทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ ผมเองอยากจะนำเสนอ ซึ่งผมได้มีโอกาสเจอน้องเลิศ และขออนุญาตน้องเลิศเพื่อเป็นการพูดคุยนะครับ อย่างมี เนื้อหาสาระที่ดีนะครับ และก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน ผมจึงคิดว่านะครับโดยเป็นการที่จะให้ความรู้ ซึ่งผมเองก็มีบ้างนะครับ แต่ไม่มากนัก แต่สิ่งที่สิ่งหนึ่งที่ผมจะนำเสนอคือความจริงนะครับ ในด้านของ คนที่ ป่วยนะครับ และก็รักษา และก็มาแช่น้ำนะครับ โดยการที่ ทำเป็นสองลักษณะก็คือหนึ่งเชื่อหมอเป็นตัวตั้งนะครับ อันที่สองเราก็หาทางเลือกที่สอง เพื่อที่จะบรรเทาความเจ็บปวดของตัวเราเอง นะครับ โดยการมาแช่น้ำร้อน และ มีผลดีต่อตัวเองก็คือ อาการป่วย เนื้อกล้ามเนื้ออ่อนแรงของน้อง เลิศเนี่ย ค่อยๆดีขึ้นนะครับ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ หรือเรียกชื่อย่อว่า เอ แอล เอส นะครับ โรค เอ แอล เอส ไม่ใช่โรคของกล้ามเนื้อโดยตรง แต่เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ประสาทนำคำสั่ง แล้วส่งผลทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เนื่องจากขาดเซลล์ประสาทนำคำสั่ง มาควบคุม โดยที่เซลล์ ประสาทนำคำสั่งนี้จะอยู่ในไขสันหลังและสมอง นะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อค่อยๆเกิดความเสื่อมและตายในที่สุดนะครับ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เกิดจากปัจจัย อะไรบ้าง คำตอบอาจจะยังไม่แน่ชัดนะครับ แต่มีข้อสันนิษฐานทางด้านการแพทย์ ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ความผิดปกติของภูมิคุ้มกันตัวเอง หรือโปรตีนบางชนิดที่ทำให้เซลล์ประสาทถูกทำลาย อันที่สองจากพันธุกรรมนะครับ ที่ทำให้เซลล์ประสาทเสื่อมสภาพ อันที่สามโรคกล้ามเนื้อเต้นนะครับ หรือโรคประสาทอักเสบ รวมถึงหลอดเลือดสมองตีบ ตันมาก่อนนะครับ อันที่สี่มีการสัมผัสสารเคมีที่ปนเปื้อนนะครับ ยาฆ่าแมลงเป็นต้นโลหะและรังสี อันที่ห้าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิดนะครับ ที่ทำให้เซลล์ประสาททำงานผิดปกติ อันที่หกเป็นปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น ยิ่งทำให้เซลล์สมองเสื่อมสภาพได้ครับ ครับสำหรับการเริ่มต้น การแช่น้ำร้อนนะครับของน้องเลิศ เท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ น้องเลิศจะมาแช่น้ำครั้งแรกเนี่ย ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ โดยที่มาพร้อมกันทั้งครอบครัวนะครับ โดยมีภรรยานะครับ เป็นคนแนะนำมานะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ รวมทั้งจะเป็นแม่หรือแม่ยายอันนี้ผมไม่กล้าถามนะครับ แต่ที่ผมเห็นก็คือในวันแรกเนี่ยจะมากันทั้งสามคนนะครับ ซึ่งตรงนี้คือปัจจัยสำคัญนะครับ ของผู้ป่วยทุกคนนะครับ คือการที่เราเองมีกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างนะครับ กำลังใจนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราต่อสู้กับโรคภัยต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา โดยที่สิ่งนี้เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นนะครับของการต่อสู้ หากใจเราสู้มีกำลังใจนะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายหรือสิ่งต่างๆในชีวิตเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะต่อสู้กับมันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าความรักนะครับ ในครอบครัว พ่อแม่ พี่น้องหรือสามีภรรยา เป็นเปรียบเสมือนยาวิเศษนะครับ ที่จะทำให้ผู้ป่วย สามารถที่จะต่อสู้กับโรคร้ายได้นะครับ แม้บางครั้งอาจจะต้องมีความเจ็บปวดทรมาน แต่ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นจะทำให้ผู้ป่วยต่อสู้โดยที่ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้คนป่วยทุกคนนะครับ ที่รักษาตัวไม่ใช่ว่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวอย่างเช่นที่บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับ ผมเห็น ความเอื้ออาทรนะครับผมเห็นความ เอาใจใส่ นะครับ ในลักษณะของการที่ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่มาใหม่ นะครับ โดยที่มีผู้อาวุโส นะครับเป็นผู้ที่คอยชี้นำ นะครับ อย่าง มีหลักนะครับและทำกันอย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ควรจะทำอะไรบ้าง นะครับไม่ควรจะทำอะไรบ้าง ระยะเวลาในการแช่ หรือ สิ่งที่พึงจะต้องระวัง นะครับ ในการแช่น้ำร้อนนะครับก็จะเกิดปฏิเขาเรียกว่าเกิดการปฏิสัมพันธ์ มีการเรียกลุงเรียกป้าเรียกพี่เรียกน้องนะครับ นั่นคือปัจจัยเสริม โดยที่ เกิดขึ้นเองนะครับโดยธรรมชาติ เป็นความเอื้ออาทร ที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะต้องการให้เป็นหนึ่งในกำลังใจ ต่อผู้ที่ป่วยนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่า ผมเองไม่เคยรู้จัก นะครับ น้าป้า ลุงป้าน้าอาหรือผู้อาวุโสทั้งหลายเนี่ยยังจะไม่รู้จัก แต่เมื่อเขาเห็นคนที่เดินเข้ามา เขาสามารถช่วยได้เขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วย นะครับ อย่างน้อยที่สุดคนที่เข้ามาในพื้นที่แปลกใหม่ ไม่เคยรู้จักใครเลย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง จะทำยังไงดีจะเริ่มหนึ่งอย่างไร เมื่อเขาได้รับ สิ่งเหล่านี้ มันก็เปรียบเสมือน ความมั่นใจ อย่างน้อยที่สุดบรรยากาศที่เขาเดินเข้ามา เขาพบความจริงใจ เขาพบความรู้สึกที่ดี จากเพื่อนรอบข้าง มันก็เหมือนเป็นยาอีกหนึ่งขนาน ที่จะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขามาแล้ว เขามีความสุขเขามาแล้วทุกคน พร้อมที่จะช่วยเหลือเขา สำคัญวันหนึ่งที่ผมจำได้ นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ผมสังเกตเห็นว่าเลือดเข้ามานะครับ ในวันนั้นซึ่งก่อนหน้านั้นเลือดหายไปหลายวัน นะครับเราไม่รู้ว่าเลือดหายไปไหน แต่วันนั้นเป็นวันที่เราเห็นว่าเลือดเดินได้ด้วยตัวเอง นะครับเดินได้ด้วยตัวเองอาบน้ำ แช่น้ำ และหลังจากนั้น ก็มานั่งพูดคุยนะครับ เลือดก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปหาหมอมานะครับ และ ก็ได้รับข่าวดีว่า หมอบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดแล้ว เนื่องจากการแช่น้ำร้อน ที่ผ่านมา ทำให้ขาของเขาเดินได้ ทุกคนที่นั่งอยู่ในบ่อ แสดงความยินดีกันอย่างทั่วหน้า ด้วยสีหน้าท่าทางที่มีความสุขที่เห็นเลิศน้องเลิศสามารถเดินได้
บ่อนี้แต่ละกายไม่ดีอย่าลุง
เนี่ยลูกรอดรอดรอด
นี่คือการพูดคุยกับน้องเลิศ
บ่อนี้จะจีนเลยบ่อนี้
อ่
ครั้งแรก
แต่ละกาย
า
นะครับหลังจากที่
ว่าคือที่ว่ามันมันคือมันกับรวมเลย
น้องเลิศกลับเข้ามา แช่บ่อ
ไก่ เส้นเลย
อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ดีขึ้น
ได้ได้
ดีได้กันดี
เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
แต่บ่อนี้ต้อง
ลองติดตามรับชมดูนะครับว่า
บ่อหนุ่ยนะ
เราคุยกันเรื่องอะไร
เออบ่อนี้ต้องมีน้ำกินกันมาน้ำกินจบ
อันนี้บ่อเหล็กนะ
นี่บ่อเล็กบ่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 อนี่บ่บ่โจบ่บัด
อ่า
บ่อเดิมไงบ่อนี้
อ๋อนี่บ่อนึงบ่อนึงเลยเนาะ
บ่อดังเดิม นี่บ่อนึงเลยบ่อดังเดิม
อ่าลุงว่ามาแล้วว่ามาแล้ว
ดีบ่อนี้แล้วลูกอันว่าถ้าคนที่ว่าโจ้ลุง
แต่ว่าเดี๋ยวกะกะกะนู้นมันเป็นเหล็กเล็กไว้ลุงนะ
จ่ายพ่อแม่ลุงพวกมันว่ามันโจ้เลยแต่อาการไปลุงบ่อนี้อาการดีขึ้น
นั่นเหรอ เดี๋ยวผมถามนิดนึงอันนี้หย่อนลบไปก่อน
ครับครับครับ
ช่วงที่เป็นต้นเองงั้นมันมีอาการมันผือกัน
มันเจ็บหลัง
หรือจะเจ็บหลังนะ
เจ็บกลางพริกไข่กาไปได้คืนเดียว
เออ
เพราะมันจะขึ้นไปเก็บยางนี่เก็บยางที่กาที่ว่าอะไรกลางป้าอ่อนแรง
อ่า
อ่อนแรงเก็บกายาโม
อ่า
โมก็เอ็กไปเข้าอุโมงค์เลยเอ็กไปอุโมงค์ไอ้ไอ้หมาเอ้ย
อ่า
ที่กามันโอ้เป็นที่เลยกับไปโม่ทุกกาหมอ
อ่า
หมอ
หมอไหนหมอหมอ
หมอสั่งหมอแบบหมอนู้นหมอเนี่ย
เฮ้ยเหมือนนี่เลยเหรอ
ครับ
ทุกจากทุกจากไหนทุกจากนี้
แต่ครั้งพอได้จังหวะมันทำไม่ได้ทำได้ที่ช่วงไม่หมอหมอก็เบื่อที่ว่าเส้นไอ้กระดูกมันสุดอยู่นี่
อ่า
อยู่เส้นนั่นน่ะเส้นยิบเส้นอยู่
อ่า
ทีนี้ก็หมอตรงป้าป้าเบื่อเลยก็เส้นเล็กก็มีข้าวไป
ไม่ถึงว่าดูมันสุดเลยมั้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งสาเหตุคือ
ทำไมมั้ง
ประมาณนักไอ้นั้นประมาณกี่เดือนได้ก่อนที่ว่ายี่มานี่
มานี่แล้วนะไม่กี่วัน
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าหมอต้องไปหมอวันนี้ด้วยนะ
ครับ
ถึงไปถึงหมอว่าต้องผ่าตัด
ไปมา เพราะว่าตัด
อ่า
ไอ้คิวเดียวคิวเราสามเดือนที่ไปดังว่าตีนั่นที่อุบัติแต่นั่นก็จะไม่ได้เนาะ
มาถึงหมอหมอใช่ไหม
หมอ
หมอสามเดือนคิว
คิวสามเดือน
ต้องรอใช่ไหม
กับต้องโรค
อ่า
ที่ไปหลานชุดแบบรุ่นที่ไปตึงเมื่อวานก็เรื่องนั้นนี่เดียวแค่ว่าเรายาวที่กาบำบัดไปจะว่าเบื่อคือเราเป็นอยู่ธรรมดาที่พวกมันในพวกที่เปิดเปิดพวก
อยู่บ้านเฉยๆ
ใช่
อ่า
ที่เปิดมามาไอ้มานี่เนี่ยเปิดว่าจะบอลบอลมาบอลบอลมันก็ให้บอลบอลเปิดคนเนาะ
อ่า อ่า
เก็บลังเก็บเลยกันตัวเก็บลังมันมวยน่ะมวยบ้ากัน
อ่า
แต่พวกตายมันก็มาเจรวนกันมาเจรวนรวนรวนกันสัง
ก็เลยอาย อ่า
มันไอ้ ที่ปุ๊บมันมาเจนี้
อ่า
ที่อาการจากจากซี่ก้า
ก็เลยมาหนึ่งสองกา
จากซี่ก้าเดินหลักก้า
อ่า
หลักก้าที่กันเนี่ยคือมาก็ไหวมาโดนนี้ก็มา
อ่า
มาที่ก็มาไม่ได้แล้วอาทิตย์ได้นะ
อ่าประมาณอาทิตย์หนึงก็เดินได้
การเดินได้ เดินได้ที่การเดินได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับอย่างนั้น
ถึงทีนี้ความรู้สึกตอนที่ว่าเดินไม่ได้มันผือมาความรู้สึกเรานะผมอยากรู้ตรงนี้เพราะว่ามันมัน
โอ้ มันเสีย
เขียนนะ
เกี่ยวกันที่หนังหนังจิตหนังจิตหนังตาเลยเดี๋ยวเราติดก้านมันโดนเลย
แล้วความรู้สึกเราคือ
ตัวเองช่วยถึงจงเบิร์นช่วยถึงมาจงหลางเลย
ทำไมเราคิดทำไมเราคิดว่าเบื่อ
คิดว่า ใครต้องมาเป็นกัน
เหนื่อยนะ
เหนื่อย ที่จากคนทำงานนี่คือกับไม่ได้ทำงานสามสี่เดือน
กลายจากคนที่ว่าเคยเป็นผู้นำห้าเงินเป็นนำครอบครัว
ครับ ครับ
กลายมาเป็นว่าเราต้องเป็นภาระครอบครัวใช่ไหม
ครับผม
ในความคิดนั้นเกิดเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับครับ
อ่า
ทีนั้นในจากนั้นก็คือ คิดว่าต้องสู้
อ่าต้องสู้
มาตำรวจนี่มาตำรวจมา
สู้โอเค
มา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 ทุกวันทุกวันมามั่งยึดมั่งเลย
มันอันธรรมดา
เรียกกันมาเรียกมาแล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อ้นหนึ่ง
อ่า
เรียกลุงโบนุ่งเลยโบโบตาม
ซึ่งพ่อจังว่าแต่ว่ามาเนี่ยเราเราเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นเป็นปือไหม
มันดีขึ้นดีขึ้น อันพวกไปบอกแล้วพวกไปราชบุรีก็ว่าเดือนว่า พวกบอกคนราชบุรีว่าพวกตำรวจนี่ก็ยีมาแต่ว่าก็ไม่ไม่มีอย่างว่าได้มา
อ่าเขาคือ
บอกไปถึงนุ่งบอกถึงราชบุรี
เขามองว่ามันหายจริงใช่ไหมเออซึ่งพ่อจังว่าแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ไม้เท้ารู้สึกเบื่อ
ครับ
ในเบื้องต้นเลย
ดีใจ คือดีใจ
เรารู้สึกว่าเราเรามีเราเรามีหวังใช่ไหม
กามีหวัง เมื่อพี่น้องอะไรก็ก็ดีใจว่าเออไม่ต้องป้าไม่ต้องอ่า
<laughs> ไม่ต้องห้ามหมอเลย
ไม่ต้องอาโม่โม่ก็นั่นแหละก็นั่นแหละอาการ
แต่แต่ว่ามันไม่ถึงว่า มันดักได้ด้วยตัวมันเองโดยผ่านตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับ
อ่านั่นคือสิ่งที่
คือยาก็กินเลยของหมอเนาะ
ไอ้ไอ้นั่นคือปกติไปแล้วเราเราเราเชื่อหมอก่อน
ธรรมดาปกติ จ่าย
ในเบื้องต้นลงเชื่อหมอก่อน
เด็กๆหมอว่าไม่ต้องทำอะไรเลยอายุกินโยนอนกินเฉยๆ
<laughs> อันน่ะ
แต่ผมฟื้นออกฟื้นมา
อ่า
ลงบ่อร้อน
อ่า
ฟื้นเอาเองหรอกไอ้นี่ตามเปิดว่าเปิดมันเปิดมันผมมันแหละ
<laughs> น่าอ่าอ่าอ่า อ่า
เปิดว่ามันก็เก็ตมันผมเหมือนกันมันว่าไปเขียนโรจ้า
ใช่
มันแนะนำว่าอย่าป้า
อืม
ป้าจะเดินได้ไม่รู้ได้ไหมไม่เดินไม่ได้
อืม คือมันมีมันมีความเสี่ยงส่วนหนึ่งด้วย
กับเสียงเสียงเลย
อ่า
หม้อหวาที่มาที่ เมื่อว่าเลยใจเวท
<laughs>
หม้อหวาเรียกว่าเมื่อเรา บีบไอ
อ่า
้ ก็อย่างไร
ดีไหม
อ่ากล้วย
อ่า
แต่กล้วยมันดีใช่ไหมเมื่อเราไปบีบมันจะจำ
อ่ามันจำ
มันจำ
อ่า
แต่จำแล้วมันหลายมีทิศเออ แกก็ไม่รู้ว่าไม่ใจเรามันจำทำไมเส้นเส้นจำแบบอ่า
เอาต่อมันมี
เดินได้หรือไม่ได้ก็อยู่นั้นแหละ
อ่า ก็คือเขาไม่สักสามารถการันตีได้ว่าผ้าแล้วมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไหม
ครับ
ไอ้ไอ้ตรงนี้นี่เมื่อว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยไหม
เมื่อวานมันเป็นเกียร์อะไรเส้นโดมันเดี๋ยวโดขุดอยู่เมีย
อ่า
เกี่ยวกับผ้าเกยเฉยมีอย่างเล็กเกิน
แต่วัน ค่าเรานี่ก่อนเนี่ย
ก็เรียก
อ่าคือ <coughs> ผมกำลังงงตรงที่ว่า ผมไปดูอย่างอื่นน่ะหาข้อมูลแล้ว มันจะมีการการ ไอ้ค่าเดินแรงกันนะ
อ่า
มันมาจากไอ้บางอย่างแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมยังงงมันมีน้องอีกคนนึงใช่ไหมที่ว่ามาเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวผมจะลองคุยคนนี้ดู
ครับเออมามาไม่
ซึ่งซึ่งที่นี่ที่นี่ปั้นปืนมั่งที่คนเนี่ย คนที่ช่วยเรานี่คือเมียให้กำลังใจใช่ไหมคนสำคัญเลยใช่ไหม
ครับเมียครับ เออเมีย
สำคัญนะวะนะ
อ่าที่เมียว่าเออไปบอกบอกบอกนะผมตอนผมก็ว่าผมตามหมอหมอว่าอย่าไปทำอะไร
อ่า
ไปก็อย่าปรับเลยก็ไปเรื่อยเนาะไปที่หมอว่า
อ่า
หมอแม่ก็อย่าปรับ
โอเค ซึ่งเราเรารู้สึกรู้สึกมือมั้งหลังจากเดี๋ยวว่าพอวัน ภายในหนึ่งเดือนเราเซ็ตเนี่ยเรารู้สึกความรู้สึก
ผู้ว่าร่างกายผมดีกัน
อ่าดีขึ้นเยอะ
แต่ดีคือลบ
อ่า
แต่คืออ่าอีเดินมันมันเราเรียกว่ามันก็เป็นดีดีดีต่อไปแล้วเนี่ยมาเจต้องมาเจทุกวันเลยเนาะ
ตรงนี้ผมเห็น มาทุกวันเลยนะ
ครับ ต้องมาเจ
คือเรายังเรายังเชื่อว่ามันดีขึ้น
ครับ
ถึงแม้จะเดินได้แต่ก็ต้องต้องรักษาเลยหมดปกติ
คือว่าที่เพื่อที่มันทิ้งอย่างที่มันที่ว่าเส้นที่มันมันเหลือทุกตันนะที่มันเดินโกง
อ่า
กับเมื่อที่ใกล้มันอะไรใกล้มันกับมัน มันดี
มันดี
ใกล้มันมันจะ เมื่อกินใกล้มันมัน มันก็ใหญ่เลยใกล้มันก็จะลบ
อ่าเขาคือมาก็เรียกว่ามันจะไล่ไปเนี่ย
ไล่ไป
อ่า
และในขณะนั้นน้องใหม่
ซึ่งความดันความไร ดีขึ้นไหมเขารู้สึก
นะครับที่เป็นโรค
ดีขึ้นเนาะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณผมเก็บไว้แล้วก็
กล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็เดินเข้ามานะครับ
มาเลยเนาะ
ซึ่ง
วันนี้มากับใครอ๋อเบือนคนเดิม
เรา ก็ให้กำลังใจ
โอเค
และ เริ่มต้นที่จะแนะนำน้อง โดยใช้เลิศ เป็น ตัวอย่าง นะครับ ให้กำลังใจว่าทุกอย่างมันสามารถที่จะ เป็นไปได้นะครับอยู่ที่ตัวเรา นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับน้องใหม่เดี๋ยวผม จะติดตามและ ดูว่า เขามีพัฒนาการอย่างไรบ้างนะครับและที่สำคัญ เราต้องเป็นกำลังใจให้กับเขา นะครับเพื่อให้เขาสามารถเดิน ได้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ